ในยุคสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นหญิงสาวนามว่านางอิง ลูกสาวแม่ค้าขายผ้าในตลาดสำเพ็งได้บังเอิญเจอกับคุณสัน คุณน้าหนุ่มผู้สูงศักดิ์ผู้มีหัวใจเปราะบางท่ามกลางการแบ่งชนชั้นและกฎเกณฑ์สังคมที่เข้มงวดความรักของทั้งสองต้องเผชิญกับอุปสรรคทั้งจากครอบครัวและการเมืองในขณะเดียวกันนางอิงต้องรับบทเป็นแม่ม่ายหลังสามีเสียชีวิตในสงครามและต้องต่อสู้เพื่อเลี้ยงดูลูกท่ามกลางสังคมที่ไม่เปิดโอกาสให้หญิงม่ายเรื่องราวยังผูกพันกับคดีลึกลับที่เกิดขึ้นในตลาดน้ำซึ่งนางอิงและคุณสันต้องใช้ไหวพริบและความดีในการคลี่คลายและสอดแทรกข้อคิดสอนใจเรื่องคุณค่าของความรักความซื่อสัตย์และความอดทนในสังคมยุคนั้นแสงแดดแสงแดดยามเช้าส่องผ่านซุ้มผ้าแพรในตลาดสำเพ็งชายหญิงมากหน้าหลายตาต่างตะล่อมซื้อขายเสียงจอจาไปทั่วบรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นเครื่องเทศอบอวนและเสียงจึก นางทิ้งลูกสาวแม่ค้าขายผ้าเดินคุยเคยกับชีวิตตั้งแต่เด็กแม้จะไม่ได้เกิดในวังหลวงแต่หัวใจกลับเต็มเปี่ยมด้วยความฝันและความกล้าหาญเธอรู้ว่าชีวิตในตลาดนี้ไม่ง่ายแต่ก็ยังเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความหวัง ผ้าไหมลายนี้เหมาะกับหญิงงามเช่นท่านมากเลยนะเจ้า นางพิงเอ่ยพร้อมกับยิ้มอ่อน เสียงหัวเราะก้องขึ้นมาจากมุมตลาดเป็นเสียงของหมอน้อยพ่อค้าขายเครื่องประดับที่มีชื่อเสียงเรื่องมุกตลกและหัวเราะง่าย อิงเอ๋ยเองจะขายผ้าหรือจะขายฝันกันแน่เนี่ย หมอน้อยโผล่หน้ามาพร้อมสร้อยเงินที่ส่องแสงวิบวับ นางพิงยิ้มอย่างไม่ถือสาก็ขายความหวังไปด้วยเลยจะได้ทั้งผ้าและฝันในหนึ่งเดียวจังหวะนั้นเองเงาร่างหนึ่งเคลื่อนไหวผ่านฝูงชนเขาคือคุณสันคุณนางหนุ่มรูปงามแต่หน้าตาเข้มขรึมผู้ซึ่งแอบซ่อนความอ่อนโยนไว้ในดวงตาคู่นั้นคุณสันหยุดยืนมองนางอิงอย่างไม่ตั้งใจพลันผ้าผืนหนึ่งหลุดจากมือของนางอิงลอยปลิวไปถูกลมและเขาก็รีบคว้าไว้ทันขอบคุณมากเจ้าค่ะนางอิงกล่าวด้วยน้ำเสียงสุภาพไม่เป็นไรเจ้ากะคุณสันตอบกลับอย่างอ่อนโยนท่านน่าจะระวังมากกว่านี้หน่อยในตลาดที่พลุกพล่านเช่นนี้ หมอน้อยที่ยืนใกล้ๆเสริมเสียงแซวขึ้นมาแม่ คุณสันขาคนงามตกใจขนาดนั้นจะไม่รีบช่วยได้ไงนะเจ้า ท่านตลาดหัวเราะเบาๆกับความกวนของหมอน้อยท่ามกลางสายตาที่เปลี่ยนไปด้วยความลุ่มหลงของคุณสันต่อหญิงสาวที่ไม่รู้จักนี้
หลังจากวันนั้นขุนสันยังคงคิดถึงหญิงสาวผู้ขายผ้าในตลาดสำเพ็งคนนั้นอย่างไม่รู้ลืมเขาพยายามหาข้อมูลและแอบมาเดินเล่นในตลาดบ่อยครั้งโดยมีหมอน้อยคอยเป็นไกด์ที่คอยชี้ช่องทางและแอบหยอกล้ออย่างไม่เกรงใจท่านขุนสันเอ๋ยอย่าหายหัวไปนานเจ้านางอิงที่ท่านเลิฟเขาละตอนนี้อยู่ไหนหมอน้อยถามพร้อมกับยิ้มเจ้าเล่ห์ขุนสันยิ้มบางข้าไม่รู้จักเขามากนักแต่ใจข้าบอกว่าเราควรพบเขาอีกครั้ง นางอิงเองก็ไม่ลืมชาย